แต่เขาคิดไม่ถึงเนาะเนี่ย ถ้าดูบันไดชัดๆอีกนะ อันนี้น่าจะเป็นหลักสิบเนาะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไล่แป๊บเดียว เออหลักสิบ เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์นี่ ผมว่าอาจจะอยู่แถวนี้หวยก็ออกเต็มเต็มหนึ่ง หวยน่าจะอยู่แถวนี้อีกอะนะแถวนี้
หกเจ็ดบ่จ้า
นะ หวยน่าจะอยู่แถวนี้อีกว่าจะเป็นหนึ่งห้า
จ้ามีตองหกนำ
ห้าเก้าเก้าห้า
ไปเบิ่งทางสุดค่ะทางสุด
หรือเก้าอะไรอยู่แถวนี้อะนะ คงไม่ออกเก้าหกตัวเก่ามันน่าจะเปลี่ยนสักตัว อาจจะออกหนึ่งห้าก็ได้หรือเจ็ดห้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ น่าคิดตรงนี้นะคิดอย่าเพิ่งทิ้งนะ เขายังไปต่อได้คาบเส้นคาบเส้น แล้วมีจุดหนึ่งน่าคิดคือหวยสไตล์เนอะ ตอนนี้เขาขึ้นไปที่แปดหลักแสนแล้วก็รอมาจูนใส่กันนะ ซึ่ง ผมว่าตามหลักถ้าถ้าถ้ายัง สไตล์ศูนย์มาสองตัวแบบนี้ยังยังมีอาถรรพ์อยู่ว่า เลขตัวเก่ามาตัวนึงวันนี้ แต่แล้วผมมองดูเขาทำมาสองตัวแต่ผมว่า เขาไม่น่าทำเพราะว่ามันคนละเซตกันคนละปีอะ หลักแสนสองตัวนะ นะศูนย์หลักแสนสองตัวปั๊บ หวยไม่ออก นะครับ หวยออกแปดหกเจ็ดนะครับแล้วงวดต่อมาเขาดึง ดึงหกมาเป็นหลักร้อยแล้วก็เอาแปดไปท้ายแล้วเอาหนึ่งแทรกกันไหมหกหนึ่งแปดนี่สไตล์ตัวนี้นะ ศูนย์สองตัวปั๊บ หลักร้อยกับหลักสิบ กลับกันนะเอาหลักหลักร้อยไปอยู่หลักหลักหน่วยแล้วก็เอา หลักสิบมาอยู่หลักร้อยแล้วเอาหนึ่งไปแทรกเห็นไหม มันก็ทีนี้เรามาดูปัจจุบัน ศูนย์สองตัว พอออกปั๊บดึง นะ เห็นไหมเอาเก้ามาอยู่หลักหน่วยแล้วเอาศูนย์ไปอยู่ ไปอยู่หลักร้อยแล้วก็เป็นศูนย์หนึ่งเก้านี่เราไม่เชื่อสไตล์เขา ก็เลยตัวเก่ามาสองตัว ทีนี้สังเกตดูงวดต่อไปเขาก็ยังดึงหนึ่งมามาออกหนึ่งเก้าหนึ่ง ถ้าสไตล์นี้มาออกผมว่าหนึ่งน่าจะมาหลักสิบอีกรอบหนึ่งอ่ะอันนี้หวยสไตล์นะ ถ้าหนึ่งมาหลักสิบเนี่ยเราง่ายเลยไม่รู้ว่าหนึ่งอะไร สิบห้าค่ำก็ว่าไป หรือจะสิบแปด นี่ผมไล่ดูแล้วสิบแปด หรือสิบหกสิบห้าที่อยู่ในกรอบอ่ะ ถ้าตามจริงถ้ามาหนึ่งก็ไม่มีอะไรก็มีหนึ่งห้ากับหนึ่งหกแค่นั้นเอง มันจะมีซับซ้อนหลายหลายสไตล์อยู่หวยงวดนี้เพราะเราจับได้คือง่ายเลยเดี๋ยวผมจะดันไปทีละอย่างน้อง เขาดึงตัวเก่าแปดกับหกเอาแปดมาไปอยู่หลักหน่วย เอาหกมาอยู่หลักร้อยแล้วเอาตัวกลางแทรกคือเลขหนึ่งก็ แปดหกเจ็ดมาออกหกหนึ่งแปดเห็นไหม นี่เรามาดูตัวนี้ เก้าศูนย์หกแล้วมาออกศูนย์หนึ่งเก้านี่ก็เอาหนึ่งไปแทรก เอาเก้ากับศูนย์แยกแต่สลับตำแหน่งกันหน่อยแล้วงวดนี้ ตัวนี้เขามาเลขหนึ่งเขามาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเป็นเก้าหนึ่งเก้างวดนี้ถ้าหนึ่งมาก็คือเป้าอยู่แบบนี้ นี่ผมบอกแล้วนะให้ไปคิดก่อนว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่เราก็ว่าเป็นหนึ่งอะไรแค่นั้นล่ะ แล้วก็ไปดู ไปดูปกลอตเตอรี่เขาวันที่สิบเจ็ดวันแรกนาขวัญถ้า ถ้ามาสิบเจ็ดก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคือตามนั้นเลย
ห้าใบครับ ร้อยครับ
แต่ตัวที่เราก็ชอบถูกอยู่บ่อยก็คือหนึ่งห้ามากกว่านะอยู่ประมาณนี้ ผมให้แนวคิดวันนี้แค่นี้ก่อนล่ะผมว่ามัน มันชัดอยู่ ถ้าออกหนึ่งห้าก็ถือว่าง่ายเลย นะถ้าดูสังเกต ไอ้ แปดหลักแสนครั้งสุดท้ายก็ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะ แต่ก่อนหน้านั้นออกหนึ่งเก้าหกแล้วมาสี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก่อนหนึ่งเก้าหกเป็นสามศูนย์แปดก็เลขดึงเข้าดึงออกอยู่ตรงนี้ เก้าสี่ได้นะน่าคิดน่าคิด อันนี้ผมให้ดูเป็นบรรทัดฐานไว้แล้วเอาเจาะเอาตรงนี้เป็นตัวหลัก ทีนี้เรามาดูเทคนิคโอ้วันนี้สอนบุญเลย ว่าจะไม่บอก ไม่คุยอาจารย์แม่ผมเอาจะเล็งไปที่เก้าไว้ก่อนเบื้องต้นที่ผมหาเจอ เดาข้ามปีคือยังไงเขาต้องวาดรูปพระโคว่าจะเต็มตัวไม่เต็มตัวแค่นั้นเอง ล่างมีเจ็ดแน่เอายืนยันได้เพราะว่าถามว่าแต่บนล่างผมไม่รู้หรอก เจ็ดน่ะมาจากคำว่าเจดีย์อะ เจดีย์วัดพระแก้วสามองค์ นี่คืออาจารย์แม่เบื้องต้นก่อนนะแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดคือตัวเดียวกันนะ อาจจะพลิกเอียงมาตั้งตรงแบบนี้ก็ได้ ตอนแรกเรามองเป็นเจ็ดอาจจะมาเป็นนี่แบบนี้ก็ได้นี่ เพราะว่าวันนี้แปลกๆอยู่ หัวหน้าจะเจ็ดศูนย์สองไม่รู้นะ นี่ผมดูสไตล์เขาครั้งสุดท้ายที่หวยสเต็ปนี้เขาจะทำคือเขายก สี่หนึ่งเจ็ดมาออกเลยแต่ก่อนหน้านั้นเขาเอา แปดกับห้ามา เอา เลขหลักหมื่นเขาเอาตัวอื่นมาเสียบ แล้วครั้งสุดท้ายที่เขาทำคือสี่หนึ่งเจ็ดก็ยกมาเลย ทั้งวันนี้ศูนย์กับหนึ่งกับเก้ามาสองตัวก็หาอะไรใส่ก็น่าจะง่ายอ่ะ จิ้งจกก็เจ็ดแล้วจ้ะ หัวเก้าแปดสี่เอาลองคิดดูนะ อันนี้เราให้เอกสิทธิ์สำหรับคนที่มองต่างมุมได้ ขอแก้ตัวหน่อยหลังวันนี้ศูนย์หนึ่งสอง สเต็ปสุดท้ายออกสี่หนึ่งหนึ่งเห็นไหมมันรวม แล้วงวดเมื่อกี้ออกศูนย์หนึ่งเก้าก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมไม่อยู่รวมกันหมด ไม่ได้ไปไกลอยู่ไหน เมื่อกี้ออกศูนย์หนึ่งเก้า ปีที่แล้วออกศูนย์หนึ่งสอง สเต็ปสุดท้ายที่ออกคือสี่หนึ่งหนึ่งเห็นไหมมันมีบอกหมดอยู่ในนี้หมด แล้วหวยเขาจะออกสี่หนึ่งหนึ่งแต่งวดนั้นเราให้สี่ศูนย์สามนะ แล้วเราไปดูดีๆ นี่ แปดหลักแสนครั้งสุดท้ายเขาออกหนึ่งห้าเก้า อะไรนะใช่ไหม อ๋อมันมันซ้อนแปดหนึ่งเก้าหกอะ สี่หนึ่งหนึ่งเออมันออกหนึ่งเก้าหกมันมันจะมีสองช็อต แปดหลักแสนจะมีสองช็อตเนอะแปดแปดครั้งแรกออกหนึ่งเก้าหกเห็นไหม และแปดครั้งที่สองออกสี่หนึ่งหนึ่ง นี่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้ นี่ แปดหลักแสนครั้งแรกนี่ก็หนึ่งเก้าหกซึ่งอยู่ใกล้กันมาก งวดต่อมาเราแปดครั้งที่สองเราให้สี่ศูนย์สาม ไม่ออกสี่หนึ่งหนึ่งวันนี้ถ้าหลบเข้าในก็อยู่ตรงนี้ ถ้าหนึ่งมาหลักสิบน่าจะง่าย เปิดโอ้โห ถ้ามาง่ายก็ สามเจ็ดหกเก้ามาตบห้าก็หนึ่งห้ามาเต็มเต็มเลยอ่ะ เป็นเลขที่เรามีโชคกับเลขหนึ่งห้าบ่อยนะ ถ้าจะหนึ่งเก้าคงไม่ซ้ำมั้งน่าจะดึงเก้าไปล่าง อาจจะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดแปดอะไรแบบนี้ได้อยู่ นะครับ ตัวนี้น่าคิดนะน่าคิดตัวนี้คิดให้เยอะๆเก้าหนึ่งสี่ได้ไหมเอไม่รู้นะเดี๋ยว ถ้าไปดูไอ้หน้าตื้น ที่สไตล์หัวสไตล์นะมีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งสี่ได้ได้นะ คือถ้าหนึ่งมาหลักสิบมันง่ายแล้วล่ะแต่ว่า เราต้องไปวิเคราะห์ดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอันนี้ผมว่าถือว่า เราเราให้หัวใจแนวคิดไว้แล้ว แล้วเราก็จะคิดพยายามคิดช่วยกันว่าเออมันจะคืออะไรดีกว่าแบบนี้ดีกว่า นะครับศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถ้าซัมเบิลน่ะเป็นไปได้ไหม ก็ไม่แน่นะครับเพราะดูหลายที่มัน รู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมจะมาหนึ่งหนึ่งอีกรอบแต่ว่าหนึ่งเนี่ย ตามตามหวยสไตล์น่าจะมาหลักสิบ แล้วเขาจะดึงตัว เก้านี่จะดึงลงล่างอ่ะ อาจจะเป็นเจ็ดเก้าล่างหรืออะไรแบบนี้เป็นไปได้ หรือสี่เก้าสองเก้าก็ว่าไป เนี่ยแต่ตัวนี้อาจจะดึงลงล่างก็ได้หัวอาจจะออกคู่นี้ก็ได้ มันก็แปลกนะเมื่อกี้ออกอะไร